ไปอย่ารีบ
ห้า
หนึ่ง
สอง
สามสี่
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน แล้วก็กดปุ่มนี้เวลาที่เราไปลงวิดีโอใหม่ๆค่ะอย่าลืมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราควีน
ควีนทู
มีส่วนร่วมด้วย
ขอบคุณมากค่ะสำหรับโลโก้ วันนี้นะคะหมอมีแอนแล้วก็น้องควีนนะคะ มีแขกพิเศษคนสำคัญของพวกเราอีกแล้วนะคะ เป็นคุณแม่แหม่มแล้วก็น้องบัวนะคะ จากช่อง Fun Family
แล้วก็น้องยายไหมนะคะ
อ๋อ น้องยายไหมด้วย
เยมาแอบตรงนี้
โอ้ใช่ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราชวน
แฟน
Fun Family นะคะ เขามาเล่นกับเราอีกแล้วค่ะ โดยที่ยังคงเป็น Challenge เหมือนเดิมนะคะ เป็น Challenge ที่มีชื่อว่าอะไรน้องควีนเอามาเลย
พายเฟส
ว้า ว
Pie Face นะคะ
เป็นรุ่นใหม่เลยใช่ไหมคะ
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ค่ะ อันนี้รุ่นใหม่มีสองภาค
ใช่ จะมีหน้าสองหน้าค่ะนี่เป็นเป็นรุ่นสองหน้าค่ะ พบไม่ได้นะคะ รุ่นนี้มีสองหน้าโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะเล่นกันแบบแบ่งเป็นทีมเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แบ่งทีม
เป็นช่อง
ใช่แบ่งทีมเป็นเป็นช่อง พี่บัวก็คู่กับคุณแม่ใช่ไหมคะ ส่วนน้องควีนก็คู่กับมามีแล้ว
แล้วยายไหมอะ
ยายไหมคู่คนเดียว
ให้น้องยายไหมเป็นกรรมการ
เป็นตัวทำลายเกม
มาแกะกันเลย
เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูดีกว่านะคะว่าข้างใน
เป็นตัวมั่วของ
เขาจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างที่เขาบอกว่าเป็น
อันมันอันใหญ่กว่าเดิม
ใช่
หนูแกะแล้วนะ
เป็น Pie Face เวอร์ชันสองนะคะ
อ่า
อันนี้แบบกลมๆมันไม่ใช่แบบว่าอันเดียวใช่ไหมเพราะหนูก็กลัว แต่โชคดี
อุ้ยแสดงว่าใส่ใส่วิปปิ้งครีมได้เยอะมากเลยใช่ไหมอันนี้มันไม่แบนๆเหมือนแบบกับรุ่นแรกอ่ะ
ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็เลอะกว่าเดิม
ใช่ เละหนักกว่าเดิม โอเคนี่นะคะ พอประกอบเสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่มีสองหน้าก็มีที่วางคางสำหรับ
วิเกอร์วิเกอร์
แต่ละคนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมือสำหรับใช้วางวิปปิ้งครีมกติกาของเรานะคะที่เราตกลงกันไว้แล้วนะคะเราจะเล่นยังไงก็นี่ค่ะ เราจะใช้ลูกเต๋านะคะ ทอดลูกเต๋า
แล้วก็
โดยที่อืมคุณคุณแม่แหม่ม
อันนี้ก็จะมีลูกอมนะคะ สีแดงกับสีเขียวค่ะ
ใครหยิบได้สีเขียวคนนั้นได้เล่นก่อนใครหยิบได้สีแดงคนนั้นไม่ได้เล่น
ถ้าหยิบได้สีเขียวแสดงว่าคนนั้นจะได้ทอดลูกเต๋าค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นสีแดงก็ไม่ได้ทอดลูกเต๋า
ต้องรอ
ต้องรอ
ใช่ โอเค เข้าใจกติกานะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย
เอาละเริ่ม
ให้เด็กๆเล่นก่อน
ให้เด็กๆเด็กๆอยากเล่นใช่ไหม
อ่าให้เด็กก่อน
เอา
มาดูกันค่ะข้าจะได้เลย
อ่าแล้วคุณแม่ก็เป็นคนหยิบหรือว่า
ห้ามหนีนะ ห้ามหนีมัดหน้าไปเลย
ออกมาเป็น
มาได้อยู่ไม่หล่น
ได้อยู่
อุ้ย
เฮ้ย
โอเคค่ะ ก่อนที่วิปปิ้งครีมจะหยดนะ
เอาเริ่มใคร
อ่ะพี่บัวกับน้องควีนหยิบลูก
อ่ะหยิบ
ให้มาหยิบด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แดงควีนชนะไม่ต้องหยิบก็ได้
อ่ะ
อ่ะทีนี้น้องควีน
น้องควีนไม่ต้องหยิบก็ได้เพราะว่าชนะอยู่แล้ว
น้องควีนได้สีเขียวน้องควีนจะเป็นคนทอดลูกเต๋าลูก
เป็นคนทอดลูกเต๋า
ดีๆลูกสี่กดสี่ครั้ง
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
เอาหยิบมาอีกครั้งลูก ใส่ลูกอมไปแล้วยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวบัวเดี๋ยวแม่เขย่าก่อน
อ่ามี
อันนี้ให้ควีนจับ
อ่ะอันนี้ให้ควีนจับก่อนนะ
แดง
เอออ่ะพี่บัวทอดเนี่ย
มาสู้กลับค่ะหก
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ควีนไม่ก้มหน้าไม่ไปเลยขี้โกงอ่ะ
เออควีนไม่เข้าไปเลยอะลูกควีนต้องเข้าไปด้วยสิคะ
ควีนต้องเอาหน้ามาด้วยนะลูกอ่ะเอา
เอาหน้า
น่ากลัว
บัวหยิบต่ออ่ะ
มัดหน้าไปเลย
น่ากลัวแบบนี้
เอาเร็ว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 บัว
เขียว
เอาแล้วควีนเอาหน้าไปจ่อแล้วควีนพี่บัวจะทอด
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ควีนเอาหน้าไปจ่อค่ะ
นิดเดียวอีกนิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ตาต่อไปห้ามพลาดนะ
ต่อไปควีนจับ
อ่ะหยิบ
อ่ะต่อไปน้อง
บัวบัวต้องร้อยน้องพร้อมก่อนนะลูกแล้วค่อยแบบ
กดค่อยกดอ่ะต่อไปควีนจับลูก
เด
เฮ้ยเฮ้ยเอาหน้าจอเลย
เอาเอาเร็วเลยเอาหน้าจอเลย
อุ้ย
เร็วๆมันหยด
ห้า
ห้า
แล้ว
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกด
น้องควีนไม่เป็นไรลูกเล่นลูกเล่นมาแล้ว
ห้า
น่ากลัว
ไม่เป็นไรค่ะลูก
ไม่ต้องกลัวลูกโดนแน่นอน
ถ้าหน้าเลอะมันก็จะ
ได้ห้าแน่นอนเพแน่นอนค่ะลูกไม่ต้องห่วงเนี่ย
เร็วๆลูก
เอาเลย
เอาวางเลยค่ะวางหน้าเลยลูกวางคาง
เอาเลยคนสวย มาร์กหน้าโปรตีนค่ะ
มัดหน้าไว้หนึ่งสองสามสี่
อ้า ทำไมหนูไม่หลบ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะถึงคราวคุณแม่บ้างนะคะ เดี๋ยวมามีอาจจะคุณแม่แบบ
ไม่เรื่องฉีดให้ให้
เอาเอา double ให้เยอะเลยค่ะ
ให้
ตึกคุณแม่
เอาเอา
ให้เยอะๆนะ
เอาเลยใครจะโดนก่อน
ศึกศึกระหว่างคุณแม่
ก็ได้ฉีด
ดีๆควีนดีๆลูก
รอดไหมให้พี่ฉีดนะ
โอ้มันหมดแล้วดีจังเลยไม่ต้อง
เออยังยังเอาไหลมาฝั่งนี้เยอะขอปาดนิดนึง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ้าวเดี๋ยวจับ
ไม่เสร็จ
อืม
อย่าดูนะครับกรุณา
สี สีเขียวค่ะ
ว้าวโชคดีจังเลยคุณแม่ คุณแม่เป็นผู้โชคดีอันดับหนึ่งเลย
สาม สามนะคะ
ล็อกหน้าแม่ไว้
หนึ่งสองสาม
เอาผมออกก่อนดีไหมคะเอาผมออกก่อน
ไม่เป็นไร
อ่าเอาใส่ใส่กลับเข้าไป
อ่ะอ่ะอ่ะออก แก้วอ่าประมาณนั้นลูก
ควีนก็ยกสูงสูง
สูงหลุดเฟรมอ่ะ
เอาสูง
ประมาณนี้ได้
แดง
แดงอีกแล้วอ่ะ
มีการที่ล็อกกับ
หมอมีได้
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ ไม่โดน เดี๋ยวนะขอปัดนิดนึงเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้ห้ามกินนะเพราะรอยขี้มือเต็มเลย เอาค่ะ คุณแม่ใช่ไหมลูก เขียว
โดนแน่
ไปอย่ารีบห้า
ห้า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ไม่โดน
อุ้ยไม่โดน
ไม่โดน
โชคดี
โชคดี
อ่ะอ่ะลูกอมลูก
พี่ลูกอม
มีเม็ดแดงเม็ดเดียวลูก
อีกแค่เม็ดเดียวคุณก็จะโดนผู้โชคดี
เอ้ย
ปิดตา
อ่า
แดงแดงเชียร์ได้เลย
ป๊า
คุณแม่แอนคุณแม่แอนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะวันนี้นะ
วันนี้ไม่ใช่วันของหมามีอีกแล้ว
อ้าวสาม
โดนแน่
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
เอาอันนี้
วันนี้ไม่ใช่วันของ ไม่ใช่ของวันของหมามีแล้วก็น้องควีนนะคะ
จมูกสวยจังเลยค่ะ
สวยไหมคะ ต่อไปนี้เป็นตาลูกๆบ้างแล้วนะคะ
ไหน
อ่า
ปิดก่อน
ชีฮาแน่
อ่ะให้ให้ตานี้ให้แม่แอน
น้องควีนบีบสเละเลย
เขย่าดีกว่า
เออให้น้องแอนหยิบก่อนก็ได้
ใครจะหยิบ
น้องน้องควีนลูกไม่ใช่น้องแอน
อ๋อ
คุณแม่แอนลูก
เย้
เอาน้องควีนทอยลูกเต๋าลูก
มาครั้งแรกก็สวย ชิป
น้องควีนแก้หน้าคืนให้โอ้ยน้องควีน
หนึ่ง
ได้แค่อันเดียว เอาใส่ลูกอมมาแล้วยังคะ
อืม
มาทีนี้ให้พี่บัวให้พี่บัวหยิบลูกอมบ้างนะลูกนะ อ่ะพี่บัวค่ะ
อย่าดูนะ
เขียวเอาพี่บัวทอยลูกเต๋าค่ะ สี่น้องควีนวางหน้าเลยค่ะเวลาพี่บัวทอย
สี่
หนึ่งสองสามสี่
อ่า
อุ้ยอุ้ย
เสียว
เขียว
อ่
อ่าน้อง
พลิกล็อกกลับ
า
น้อง
มา
เอาบัวเอาหน้าวางเตรียมไว้เลยลูก
ควีน สี
สี่
่
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ไปเลย
เฮ้ย
ลูกอมใส่มาแล้วใช่ไหมลูก
ใครนะช่างคิดเกมนี้
เออน่ากลัว
แดงเอาบัวเอาหน้าใส่ไปเลย
อ่ะน้องควีนทอยลูกเต๋าห้า
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่บัวเละแล้วว่ะ
ทำไมเลอะที่ชุดด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
มือลูกก็เลอะ
ไม่เป็นไรถือว่าน้องควีนกู้หน้าให้ช่องได้บ้างนะคะจากที่โดนมาสองครั้งแล้วสองครั้งติดกันพี่บัว
ขอขอทิชชู่หน่อยโอ้
เด็กจะขอให้แม่เล่นต่ออีกคนละรอบนะคะ
โอ้ได้ได้ ต่อไปนะคะเป็นตาของ
คุณแม่
คุณแม่ศึกคุณแม่อีกแล้ว
คุณแม่
อ่าพอแล้วลูก
พี่บัวดูตั้งใจแกล้งมากเลย
มาก
อันนี้ให้แม่แหม่มก่อน
โอเค
หยิบค่ะ
ค่ะ เอะแดง
เชิญท่านเลย
แล้วควีนอย่า
มามิเดี๋ยวก่อน
น้องควีนอย่าบังลูก
มามิทำไมมันมันไม่ตรงเส้นนะ
อ่าตรงละ
ตรงละ
ไม่ขี้โกงนะ
จะทอดลูกเต๋าแล้วนะคะทอดหรือ toy toy ใช่ไหม
โทษโทษมากกว่าไหมคะ
ห้าห้านะคะ
หนึ่งสองสามสี่เอาหน้าไปใกล้ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
ทำไมทำไมมันเร็วอย่างนี้
ของคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเข้ารูจมูก
เฮ้ย สุดค่อย
อันนี้พี่พี่บัวตั้งใจแกล้งแม่หรือเปล่าคะพี่บัว
โอ้ โห
มามีทำไมมันแบบว่าของของพวกเราคนละหนึ่งของทีมของ
เร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
Fun Family คนละหนึ่ง
อืม
ตอนตัดต่อช่วยเอาดนตรีนี้ใส่หน่อยนะคะเด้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 
ดีเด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 
คือเละกว่าเพื่อน
อันนี้พี่ก็เสมอกันสิใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ขอตัวนะคะ
ใช่
ขอสั่งออกมาหน่อยนะคะ
เฮ้ยไม่ได้มันเสมอกันค่ะคุณแมม
มาต้องให้เด็กอีกเล่นอี
โอเค
มันเสมอกันมันต้อง
กรอบหนึ่งให้เด็กเล่นอีกรอบหนึ่ง
เพราะคุณแม่กับคุณลูกก็โดนไปคนละครั้งใช่ไหมน้องควีนโดนแล้วพี่บัวโดนแล้วแม่แหม่มโดนแล้วมามีก็โดนแล้วทีนี้ ต้องมีรอบตัดสินค่ะตอนนี้
อ่ารอบ
เป็นรอบ
เด็กกับ
ตัดสิน
พิเศษนะคะเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนชนะ
ใครแพ้เดี๋ยวเลี้ยง ปีกไก่ดูดีปีกหนึ่งโอ้ย
โอ้
เยอะมาก
เยอะมากมูลค่าสูงมากเลยปีกกันเท่าไหร่คะสิบห้าบาท
ปีกละสิบห้าบาท
ได้ได้เดี๋ยวรอบตัดสินนะคะหมามี
รอบตัดสินคือหนูกับ
หมามีกับกับคุณแม่แหม่มเสียสละค่ะให้ลูกๆเลย
อ่า โอ้โห
<laughs> ด้วยความรักลูกใช่ไหมคะ
ไม่เอา
คุณแหม่มโอเคไหมคะทิชชู่เพิ่มอีกไหม
โอเคได้ค่ะได้ได้
สลับกันไงคะ
อ้าว
ทำไมแม่เหม็นได้เต็มหน้าตรงนี้
น้องควีน
ดับเบิ้ล
เลยอ่ะ
พี่บัวพี่บัว
ซีกหนึ่งเลย
เกี่ยวกับหนูไง
พี่บัวเป็นคนใส่ไปเยอะมาก อ่ะน้องควีนกับพี่บัวนั่งค่ะคราวนี้
โอเคพอแล้วลูก
อ่ะ
ฮะ
ฮะ
อันนี้เป็นรอบตัดสินแล้วนะ
มี มีตกใจด้วย
ไม่ พอ
โอเค
โอเค
พร้อมไหมเด็กๆลูก อ่ะทีนี้ให้พี่บัวไปก่อนนะคะให้พี่บัวหยิบก่อนนะอ่ะพี่บัวหยิบลูก
หลับตาด้วยนะ
เขียวอ่ะน้องควีนวางหน้าค่ะ
อืม
อุ้ยระวังลูก
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ระวังระวัง
น้องหัวเหม่งอยู่แล้ว
ลูกเต๋าลูกเต๋า
เอาลูกอ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้
อืมหนูกลัว
อ่ะ
กด
ทอย
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ย
หนึ่งเองลูกหนึ่งใจเย็น
หนึ่งโอ้ย
อ่ะอ่ะ
เมื่อหนูจะโดนหนูจะปิดรูจมูกให้ดี
เขียวอ่ะน้องควีนใส่ลูกอมกลับมาลูก
เขียว
หนูต้องเอา บีบรูจมูก
หก
หก
โอ้ยบัวเอา
พี่บัวรีบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มือออกเอามือออก โอ้
โอ้ กลัว
แดง
ทำไงดี
รู้สึก Fun Family จะแบบมาพลิกล็อกตอนท้ายนะคะ
ใช่เมื่อก่อน
หนูขอปิดรูจมูกหนู
เออ
สอง
ปิดรูจมูก
ตอน
สองสอง
ตอนแรกสองกัน
ไม่ต้องปิดลูกเอาออกเลย
ไม่เดี๋ยวมันเข้ารูจมูก
หนูก็กั้นกั้นหายใจไว้พอดีตอนนั้นแม่หายใจเข้าพอดีอ๋อ
หนึ่งสอง
เรียบร้อย
ขอขอทิชชู่เข้าตาเข้าตา
เอาตาน้องเอาตาน้อง
คุณคะทำไมจมูกคุณยาวอย่างนี้คะ
นี่
เข้าจมูกด้วย
เขาเช็ดเสยขึ้นไปเลยอ่ะ
ไปล้างหน้าเลยลูก
ไปล้าง
เช็ดแบบนั้นมันยิ่งเลอะบัว
พอเช็ดเสยขึ้นไปเลยไงมันก็เลย โอเค ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ต้องแบบ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ แล้วก็
ได้ แล้วก็ขอถามอีกนิดนึง ขอ อยากให้แม่แหม่มกับแม่แอนทำ challenge แข่งอะไรกันอีกนะคะ
ใช่ อยากให้เรา
คอมเมนต์ได้เลยนะคะใต้คลิปนี้ใช
อยากให้หม่ามีแอนใช่ อยากให้หม่ามีแอ่นกับแม่แหม่มนะคะ มาเล่นอะไรด้วยกันอีกนะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรออ่านนะคะ
ได้
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกับพวกเราสองช่องนะคะ ได้ใหม่ อาจจะไม่ใช่มาด้วยกันอีก หรือว่ามาด้วยกันอีกคราวหน้านะคะ แต่ว่าติดตามเราสองคนด้วยนะคะ สองช่อง Queen Tube แล้วก็ Fun Family นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
อ่าวันนี้ให้ให้น้องยายไหมมาปิดคลิป
ย อ่ะน้องไงไหม
อ่า
<laughs> น้องไงไหม
แค่ แค่
<laughs>